เออ
สบายดีมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ กินข้าวปุ้นเวียด ข้าวปุ้นเวียดเพิ่นเปิด เปิดจักโมงก็จิ
อันนั้นเปิดหกโมง
หกโมงเช้าเนาะ
หกโมงเช้าจะฮอดสามโมงแลง
ฮอดสามโมงแลงนะ มีอันน่ะ
ข้าวปุ้นขาหมูงัว
ครับ มีขาหมูมีงัว
มีกวาง
อืมน้ำซุปเพิ่น
อันนั้น
เอาน้ำมากินหน่อยเด้อ
ขาหมู
ข้าวปุ้นยอยอป้าใส่ก่อนใส่ยออ่ะข้าวปุ้นยอป้า
อยู่ อยู่สะหวันนะเขตเด้ออยู่อั่นคันว่ามาแม่นหน้าเจ็ดชั้นเนาะ
ปุ้นเวียดด้วย
ข้าวปุ้น
อ่าห้อมเจ็ดชั้นเลย อ่าร้านเพิ่นอยู่ข้างทางเลยตอนนี้ นี่ โกเลียนเนาะชื่อร้านเจ้าแม่นบ่โกเลียนดานังอืมกับ
โกเตียนโกเตียน
โกเตียนดานังข้าวปุ้นดานัง
ปุ้นดานังมีกวางดานัง
อืม มีกวางดานัง
ปุ้นป้าดานัง
อืม
ถ้าจะใช่เจ้าป้าเจ้าชิมลองเบิ่ง
เมนูใหม่บ่
เมนูใหม่
เออ
เขากินมันก็หลายเลย
คนคนคนนิยมกินบ่
เออเขากินเขากินได้แหละเขากินเลย
เออ
ยาป้านี่ปุ้นป้า
ถ้วยเท่าใดเดี๋ยวนี้
ก็คือกันสิบสอง
ถ้วยสิบสองพันตื่มหมูแล้วเป็นถ้วยสิบห้าบ่
เออเติมละสิบห้าตามใจสั่งอะนะ
เปิดแต่สามโมงเอ่อ
โมงเช้า
หกโมงเช้าฮอดสามโมงแลงคันว่าเอาข้าวปุ้นปลาได้แต่ปลาบ่
เออได้แต่ป้าอืมได้แต่ป้าใช้ส่วนอันนั้นน่ะคือธนาคารน่ะมันยังบักยังเลยเด้หาเคยกินอย่างกินคู่มือ
แม่นบ่ได้แต่ปลาแม่นบ่ นี่ มี อ๋อกินคุมื้อบ่
เออขอบคุณป้า
เออนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่มากินกับท่านบุญมีนะมื้อนี้นี่มื้อนี้ท่านบุญมีเพิ่นถูกเลขนะเพิ่นมาเลี้ยง <laughs>
ถึงเลขเหรอ
ซิมเบิ่งน้ำมันเบิ่งไง
หืม
รสชาติเป็นจั่งใดซิมเบิ่งน้ำเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เหยื่อเนาะอันนี้แม่นเหยื่อบ่แม่นเหยื่อเขาเอิ้นผักกินกับหั้นแหละ
โอ้
เป็นจั่งใด
กลมกล่อมนะ
รสชาติแบบดานังดั้งเดิม
หนังดังเดิมเลยนะ
โอ้
นี่เด้อ
นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ มีผักสลัดเนาะมีผักสลัดจ้ำกะปิ กะปิใส่อะไรกะปิแล้วนะ
กะปิยังบ่ทันเอามาครับ
เอากะปิหน่อยเด้อ
ปีอยู่กับเด้
อยู่กับนี่วะ
เออ
นี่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 จับไปจับมาเลย
เออเดี๋ยวๆเห็นแล้ว
อ่ามีกะปิ เบิ่งตอนบักใหญ่ เบิ่งตอนหมูพี่น้อง ถ้าว่าไผอยากตื่มตอนก็พอดีเป็นสิบห้าพันเนาะตื่มตอน เดี๋ยวกินก่อนเด้อ นี่
ลงมือครับประธาน
ลงมือครับประธาน <laughs> ผู้ใดมาอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อ เส้นเส้นเจ็ดชั้นเนาะ